สวัสดีค่ะ ชื่อเลนะคะ ทานเวนิต้าคอลลาเจนนะคะ ตั้งแต่สัปดาห์แรกรู้สึกประทับใจมาก จากปกติแล้วจะเป็นคนที่มีริ้วรอย มีรูขุมขนที่กว้าง และก็มีสิวบ้างเล็กน้อย ประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ทานค่ะ ตอนนี้มันใกล้จะหมดกระปุกละ อยากจะบอกเหลือเกินค่ะว่าคุ้มค่าและดีมาก ปกติแล้วพี่เป็นคนที่จะไม่ทาครีมบำรุงผิวนะคะ จะมีปัญหาเรื่องของข้อศอกและก็ผิวแห้ง แต่เมื่อทานเวนิต้าคอลลาเจนแล้วตอบโจทย์ได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ มันยังช่วยในการทำให้ผิวเราใสสว่าง แฟนพี่ชอบมาจับแขนลูบไล้แล้วบอกว่าผิวดูละเอียดขึ้น ปลื้มมากๆเลยค่ะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะเคยทานตัวอื่นหรือเปล่า พี่ครั้งแรกที่ทานนะคะ ปกติแล้วพี่ตั้งใจว่าจะไปทำทรีทเมนต์แล้วก็เข้าคอร์สต่างๆ แต่เมื่อเจอเวนิต้าคอลลาเจนแล้ว มันตอบโจทย์พี่ได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ ราคาแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มมากๆค่ะ เยี่ยม ขอบคุณนะคะ